อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod Minecraft PE นะครับ ก็เพื่อนมันขอมานะครับ ต้องจัดให้เขาไปหน่อย ก่อนอื่นคุณต้องไปโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่ Block Launcher Pro หรือจะฟรีก็ได้ ก็ mod My of Minecraft พี อี นะครับ ผมจะมาสอนโหลดอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เข้าไปที่ YouTube ครับ รอสักครู่ครับ ไม่ช้าจังวะ มาแล้ว ก็กดค้นหา พิมพ์ว่าวิธีเข้าเซิร์ฟต่างๆ Darky Gamer ครับ เนี่ย ก็กดเข้าไปครับ พิมพ์ว่าอย่างนี้นะครับ เอ้ย พิมพ์ว่าวิธีเข้าเซิร์ฟ แล้วก็ตามด้วย Darky Gamer ครับ แล้วลงมาเรื่อยๆ มันก็จะเจออันนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย ที่เข้าเซิร์ฟต่างๆนะครับ ก็กดเข้าไปครับ ไม่ได้มาดูคลิปนะถุยไม่ได้มาดูคลิปนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาดูคลิปนะครับ แต่ขอดิ้งเข้าหน่อยนะครับ ไม่เน็ตมันช้าจังนี่ครับ ก็กดลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ คุณก็ไปกดเข้าไปในนี้ครับ กดเข้าไปเสร็จมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับ พอโหลด เสร็จก็จะไปอยู่ในตัวดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ จะอยู่ในตัวดาวน์โหลดว่า Block Launcher นะครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ นี่ครับ เข้าไปใน Play Store ครับ เข้าใน Play Store เสร็จใช่ปะ พิมพ์ว่า mod Minecraft ครับ เนี่ยพิมพ์เข้าไป รู้ว่า mod Minecraft นะครับ นี่ครับ จะเจออันแรกครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ โอเคครับ พอดาวน์โหลดเสร็จทั้งสองตัวแล้วใช่ไหมครับ ก็กดเข้าไปที่ตัวลง mod ครับ ของคุณ ศูนย์จุดสิบ ขึ้นไปคุณก็กด ถ้าคุณ ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปคุณก็กดตรงนี้นะครับ ผมใช้ ศูนย์จุดสิบ ครับ อันแรกครับ เอาสักครู่ครับ มาแล้วครับ เลือกเอาเลยครับ mod เออ ไม่ใช่นี้ครับ สมมติผมจะเอาอันนี้นะครับ ก็กด install รอสักครู่ครับ นี่มาแล้วครับ กด install อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่ไม่เกี่ยวครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็เข้าไปที่ Block Launcher ของเราที่เราโหลดมานะครับ เดี๋ยวค้างแป๊บ ค้างแป๊บ โอเคเข้ามาแล้วครับ ตกลงครับ นี่ครับ คุณก็กดตรงนี้ครับ ไขควงนั่นแหละ กด mod Minecraft Stop อะไรสักอย่างนี่ครับ มาแล้ว มันไปปิดอยู่นะครับ คุณก็กดตรงนี้ครับ กด Delete ครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราเข้าไป นี่ครับ เราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เรา นะครับ ก็หา mod ต่างๆ ได้ที่นั่นนะครับ นี่นะครับ มาแล้ว กี่ mod อะไรครับ เรามาดูกัน เอาไม้มาใช่ไหมครับ นี่ครับ เมื่อกี้ นี่ครับ mod คือเอาไม้มาฟันเล่นนะครับ เอามาเล่นนะครับ เนี่ย โอเคครับ เอามาฟันเล่น มาฟันเล่นนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย กดรัวไว้เลยครับ กดรัวไว้เลย ดูแม่งก็ โอ้โห ออกมามหาศาลมากครับ ดู ดูครับ โอ้โห ดูแม่งออกมาหาอะไรไม่รู้ครับ โคตรเยอะเลยครับ แค่นี้แหละครับ โอ้ยังจะออกมาอีก แค่กด โอ้โห แบบ โอ้โห เยอะมากอะ ก็คลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ